ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เรามาพูดถึงหลักการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าของรถอ่าไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะครับซึ่งข้างในก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับถามว่ามันซับซ้อนไหมนะครับมันก็ไม่ซับซ้อนหรอกนะครับข้างในนะครับถามว่ามันเสียบ่อยไหมนะครับก็นะครับในสมัยก่อนเมื่อประมาณสิบกว่าปีย้อนหลังนะครับก็มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขายอยู่สองยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นลุยนงลุยน้ำน้ำท่วมนะครับ
เพราะว่า ใกล้เคียงที่สุดแล้ว
ตัวมอเตอร์ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับมอเตอร์เพลาล้อหลังหรือว่ามอเตอร์ขับล้อหลังเนี่ย
น็อตรูด มีตัวหนึ่ง
นะครับมันมันมันไม่เสียนะครับมันไม่เสียเวลาโดนน้ำแล้วมันไม่เสียมันไม่ช็อตนะ
คัดซี่ว่าถือตัวนี้ คัดบ่ถึก
แต่นะครับมันจะขึ้นสนิมอยู่ข้างในเพราะว่าอ่า
น็อตตัวนี้รูด นี่คัดซี่ว่าถือความมัน
เวลาที่มันลุยน้ำเนี่ยน้ำจะเข้าไปขังอยู่ข้างในนะครับ
น็อตตัวนี้รูด เอาได้แล้ว
พอน้ำเข้าไปขังอยู่ข้างในนะครับเวลาที่เราขับเนี่ยนะครับ
ใส่ตัวนั้นก็พอ คิมขันเขามันตึงก็พอ
อ่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะช็อตกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถมันจะกระตุกนะครับอ่าวิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุดสลับกันอยู่แบบนี้มันจะกลายเป็นรถกระตุกนะครับทุกท่านเวลาที่น้ำเข้าไปนะครับดังนั้นนะครับในรถไฟฟ้านะครับเวลาที่ท่านล้างรถนะครับให้ระวังเรื่องน้ำเข้ามอเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่ฝนตกเนี่ยมาไม่แนะนำให้ขี่ลุยฝนแล้วก็ไม่ขี่ให้อ่าไม่แนะนำให้ขี่ลุยน้ำลึกนะครับไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่น้ำจะเข้าไปอ่าภายในมอเตอร์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางอ่าด้านข้างของลูกปืนนะครับแกนเพลานะครับแล้วก็โอลิงตัวที่ฝามันประกบกันนะครับทุกท่านนะอ่าในเคสนี้นะครับก็ถอดออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนวงล้อเปลี่ยนซี่นะครับทุกท่านนะเราก็เลยได้อ่าถือโอกาสนะครับเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังว่าข้างในภายในมอเตอร์เนี่ยนะครับ
อะไรก่อน หึ อะไรก่อน อืมข่อยถ่ายคลิปยาวข่อยสิเอาจัก
อาจจะประกอบไปด้วยชุดขดลวดเนี่ยนะครับ
เป็นหยังคือต้องแนวตั้งแนวนอน
อ่ามันมันมันมีหลายแบบไอ้คลิปสั้นทั้งหมดบ่ว่าสิเป็น TikTok ติ๊ก
อ่า นะครับข้างในมีขดลวดทองแดงเห็นไหมนะครับมีขดลวดมีคอยไฟอยู่ข้างใน
เดียวอิหยังก็สร้างมันสิเป็น
นะครับแล้วก็
แนวตั้งเบิดเลย
แล้วเขาก็นะครับ
แนวนอน
ไอ้คลิป
พยายามเคลือบอ่า
แนวนอนก็บ่ได้
ได้คือกันแต่ว่ามันมันเบิ่งบ่เต็มจอ
เขาเรียกอะไรเคลือบวานิชเคลือบสารกันฝุ่นกันอันเนี้ยนะครับกันถลอกมาอย่างดีเลยนะครับกันรัดอ่ากันไฟลัดวงจรเวลาน้ำเข้านะครับทุกท่านนะเคลือบมาอย่างดีเลยนะครับ
คลิปกันเขาตั้งเบิ่งนะเขาบ่ได้นอน
ก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับตามขนาดแรงม้านะครับ แรงน้อยกินแบตน้อยใช้แบตน้อยมันก็ตัวเล็กเป็นเรื่องปกติธรรมดาอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับส่วนหลักการทำงานนะครับเดี๋ยวขออธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้หมุนให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับอ่าข้างในนะครับนี่มีขดลวดอยู่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับตัวนี้ตัวที่ผมหมุนเป็นแม่เหล็กนะครับส่วนนะครับไอ้เฟืองที่เพื่อนๆเห็นมันหมุนอยู่นะเฟืองมันจะมีอยู่สามตัวนะครับเฟืองตรงนี้นะครับบางรุ่นนะครับเป็นเหล็กบางรุ่นนะครับก็ นะครับเป็นพลาสติกส่วนในรุ่นที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้เป็นเฟืองพลาสติกนะครับทุกท่านนะอ่ามีอยู่สามเฟืองนะครับนี่นะครับเห็นไหม เฟืองตัวนี้นะครับตัวที่ผมกำลังหมุนอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเฟืองขับเพลาล้ออ่าขับดุมล้อนั่นเองนะครับทุกท่านนะอ่าเดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็นว่าภายในดุมล้อนะครับมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้นะครับนี่ก็คือนะครับหลักการทำงานนะครับเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ นี่นะครับภายในดุมล้อก็จะเป็นฟันเฟืองแบบนี้นะครับอ่า
เฮ็ดโลด
นี่แหละนะครับในเคสนี้เขาทำการเปลี่ยนวงล้อซี่นะครับเปลี่ยนวงล้อซี่นะครับเราไม่ได้ซ่อมดุมล้อเราไม่ซ่อมระบบไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการซ่อมนะครับเปลี่ยนวงล้อซี่ลวดนะครับทุกท่าน
ข้อยหากินส่ำนี้ล่ะอ้ายเอ้ย ข้อยคือสิยาก
เอาหวานใส่เครื่องไปสุดแล้ว
นี่นะครับก็นะครับถือโอกาสนะครับอ่ามา เจอก็นะครับจับถ่ายคลิปมาถามว่าเคยซ่อมไหมนะครับเมื่อประมาณอย่างที่บอกไปนะครับประมาณสิบกว่าปีย้อนหลังมันมีอยู่แค่สองยี่ห้อนะครับจักรยานไฟฟ้านะครับที่นำเข้ามาขายนะครับ
น็อตรูดตัวมีตัวหนึ่ง คัดซี่ว่าถือตัวนี้ มันน็อตตัวนี้รูด
อ่าก็เคยได้ซ่อมอยู่นะครับส่วนมากจุดที่มันจะเสียก็เป็นเรื่องของคันเร่งไฟฟ้านะครับตัวปลอกเร่งมักจะเสียนะครับตัวคันเร่ง
คัดซี่ว่าถือครับ น็อตตัวนี้รูด แต่ ใส่ตัวนั่นก็พอ
หม้อแปลงแล้วก็แบตเตอรี่นะครับทุกท่านนะครับจาก
คิมขันเขามันตึงก็พอ
ชุดมอเตอร์นะครับขับล้อหลังของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือว่าจักรยานไฟฟ้าที่ทุกท่านได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับอ่าผมจะอธิบายหลักการทำงานให้เพื่อนๆอ่าได้เข้าใจนะครับอ่าตรงแกนกลางนะครับตรงแกนกลางมันเนี่ยนะครับมันก็เป็นเพลาแบบนี้นะครับเพลาแบบนี้แหละนะครับเป็นเหมือนไดสตาร์ทเลยนะครับอ่ามันเป็นเพลาแบบนี้นะครับสมมุติว่ามันเป็นไดสตาร์ทแบบนี้ก็แล้วกันนะครับมันเป็นเพลานะครับเพลาแบบนี้มีขดลวดแบบนี้นะครับซึ่งเพลานะครับจะถูกยึดติดกันกับอ่า swing arm นะครับทีนี้นะครับแล้วล้อหลังมันหมุนได้อย่างไรนะครับอ่าเมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีสายไฟเข้ามาด้านข้างถูกต้องไหมสายไฟเข้ามานะครับสายไฟที่เข้ามาตรงนี้นะครับจะเป็นวงจร brushless หรือว่าวงจรไฟสามเฟสนั่นเองนะครับวงจรไฟสามเฟสจะวิ่งเข้ามานะครับอ่าวิ่งเข้ามาที่ขดลวดพวกนี้นะครับสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับมันจะสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมาแล้วนะครับเอาตัวสนามแม่เหล็กตรงนี้นะครับมาผลักดันกันกับ กับล้อแม่เหล็กนะครับมันจะมาผลักดันกับล้อแม่เหล็กให้มันหมุนนะครับในส่วนอ่าล้อแม่เหล็กนั้นนะครับ ล้อแม่เหล็กนะครับหมุนปั๊บนะครับเพลาอยู่กับที่ใช่ไหมเพลาอยู่กับที่มันขับล้อแม่เหล็กหมุนอย่างเงี้ย นะครับอ้าวมันขับล้อแม่เหล็กหมุนล้อแม่เหล็กมันก็จะมีชุดฟันเฟืองไปขับดุมล้อให้มันหมุนตามนะครับนี่ก็คือหลักการทำงานนะครับของอ่ามออ่ามอเตอร์รถจักรยานไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับทุกท่านนะมันก็เป็นเหมือนกับนี่แหละนะครับไดสตาร์ทหรือว่าเป็นเหมือนเหมือนกันกับอ่าตัวที่อยู่ด้านหลังของพัดลมเรานั่นเองนะครับทุกท่านแล้วทีนี้นะครับ อ่าจุดที่มันจะเสียบ่อยๆเลยนะครับของอ่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะครับในสมัยก่อนที่ผมเคยทำนะหนึ่งไอตัวคันเร่งเราเนี่ยนะครับไอตัวคันเร่งนะครับมันเป็นความต้านทานเหมือนกับเจน้ำมันหรือว่าอ่าเข็มลูกลอยที่อยู่ในถังนะครับมันจะเลื่อนเสียดสีกันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเพื่อสร้างความต้านทานนะครับในการที่จะจ่ายกระแสไฟ นะครับอ่าสั่งเขาเรียกว่ามันเป็นตัวสั่งให้อ่าหม้อแปลงนะครับทำการแปลงแล้วก็ส่งกระแสไปที่ตัวมอเตอร์นะครับทีนี้มันเสียดสีกันไปเสียดสีกันมานะครับบ้านเราฝุ่นเอ้ยนะครับฝุ่นน้ำนะครับเข้าไปภายในตัวคันเร่งอ่ะมันจะทำให้นะครับหน้าสัมผัสของทองแดงทองขาวเนี่ยที่มันเสียดสีกันเนี่ยเวลาเราบิดคันเร่งเนี่ยมันจะเสียหายนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีตัวหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนะครับมันจะแปลงไฟ อ่าจาก อ่ามันใช้แบบบางรุ่นมันใช้แบตเตอรี่อยู่ที่หกลูกบางรุ่นใช้อยู่ที่สี่ลูกเอามาพ่วงกันมันก็จะเป็น อ่า ประมาณนะครับในรถรุ่นก่อนนะครับจะใช้ไฟอยู่ประมาณอ่าสี่สิบแปดโวลต์นะครับสี่สิบแปดโวลต์ ห้าจุดห้า แอมป์นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับใช้แบตสี่ลูกนะครับซึ่งแบตที่นะครับอ่าเขาใช้กันในรถ อ่าไฟฟ้านั้นนะครับสมัยก่อนนะครับ อ่ามันจะเป็นแบตในลักษณะของแบตสำรองไฟนะครับแบตสำรองไฟเขาจะเน้นนะครับอ่าค่าค่า อาร์ ซี มากกว่า ซี ซี เอ นะครับถ้าหากว่าเราไปเอาแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์มาใส่นะครับใส่ได้แต่แบตจะหมดเร็วเพราะว่า แบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์เรานะครับมันเน้นจ่ายกระแสไฟออกเร็วเน้น ซี ซี เอ นะครับอ่าปล่อยกระแสไฟออกเยอะแรงแต่ว่าหมดเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่สำรองไฟนะครับแบตเตอรี่สำรองไฟมันจะเป็นในลักษณะที่ว่า อ่าจ่ายไฟคงที่นะครับให้สม่ำเสมอแล้วก็จ่ายให้นานที่สุดนะครับทุกท่านนะอ่านี้ก็ไปพิจารณาเอานะครับมันจะมีอยู่สามส่วนนี่แหละที่เสียนะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับอ่า คันเร่งไฟฟ้าหม้อแปลงแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับอ่าก็ไปพิจารณาสามส่วนนี้ก็แล้วกันแบตเตอรี่ก็นะครับราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับในส่วนของไอตัว ชุดมอเตอร์ที่อยู่ล้อหลังเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยจะเสียหรอกนะครับทุกท่านนะเต็มที่น้ำเข้าเกิดสนิมนะครับถอดออกมานะครับอ่าใช้สารโซเว่นหรือเบนซินก็ได้นะครับล้างๆเป่าทำความสะอาดให้แห้งแล้วก็นะครับอ่า ทาจระบีสักนิดหน่อยนะครับก็ประกอบกับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับในชุดดุมล้อหลังนะครับน้อยน้อยมากที่จะเสียนะครับอ่ะนะครับในคลิปนี้ก็นะครับผมก็โม้ไปงั้นแหละนะครับเอาตามที่ผมเคยทำเอาตามที่นะครับผมได้เจอมาแต่ในจักรยานไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่เขาก็พัฒนาไปไกลแล้วล่ะนะครับอ่ะนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ